สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการเชื่อมเม็ดคาร์ไบด์แบบบ้านๆตามสไตล์ Dream service พอดีผมนะครับเอาใบยูคาไปตัดไม้แล้วใบเม็ดคาร์ไบด์มันหลุดออกหมดก็เลยซื้อสั่งมาใหม่นะครับขนาดของตัวเม็ดคาร์ไบด์ก็ แปดจุดห้า คูณ สามจุดศูนย์ คูณ สองจุดห้า นี่ฮะรูปลักษณ์ของเม็ดคาร์ไบด์ถ้าหากเราจะไปซื้อเอ่อใหม่ทั้งใบเลยราคามันก็สูงนะครับก็เลยซื้อตัวเฉพาะตัวเม็ดมาเชื่อมใส่เอานะผมก็เพิ่งจะเคยทำครั้งแรกนี่แหละครั้งแรกเลยนะครับที่เชื่อมที่จะเอามาหัดเชื่อมไอตัวเม็ดเนี้ยนะฮะเป็นการหัดไปในตัวเลยนะอ่าก็ดูรูปลักษณ์แล้วนะครับน่าจะทนอยู่นะฮะที่สั่งมาอ่าไปหาซื้อเอานะครับตามแอปต่างๆนะตาม Google ก็ไปหาซื้อเอาไม่ต้องมาถามซื้อกับผมนะครับสำหรับตัวเม็ดก็มาใส่กับตัวเครื่องที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นฐานนะครับฐานยึดตัวใบมีดนะใบเลื่อยนะฮะใบเป็นใบวงเดือนสิบสองอ่าสิบนิ้วสิบสองฟันอ่าสิบนิ้วสิบสองฟันมันก็มีอ่าเม็ดมันเนี่ยมันหลุดออกหมดแล้วเดี๋ยวจะเอามาเชื่อมให้เพื่อนๆดูวิธีนี้มันจะมีฐานยึดใบแล้วก็มีฐานรองเป็นฐานรองอ่าเม็ดคาร์ไบด์นะครับนะฮะตามรูปเลยตามคลิปวิดีโอเลยเอาเม็ดคาร์ไบด์วางเข้าไปแล้วก็เอาอ่าชุดเชื่อมเนี่ยมาเชื่อมใส่เป็นเชื่อมทองเหลืองนะครับเราจะทำแบบนี้นะจนจนครบทุกใบเลยนะครับจนครบทุกใบเลยเนี่ยเอาตัวเม็ดคาร์ไบด์ไปวางไว้ที่ฐานแล้วก็เอาใบเลื่อยใบวงเดือนเนี่ยมาทับนะครับเอาให้มันสนิทหลังจากนั้นจัดรูปจัดตำแหน่งให้ดีแล้วก็เชื่อมเชื่อมแก๊สปรับไฟไม่ต้องปรับแรงก็ได้นะครับเอาพอดีพอดีค่อยๆค่อยๆเชื่อมนะฮะการเชื่อมก็มีหลายวิธีนะการเชื่อมเม็ดคาร์ไบด์ใส่ตัวใบเลื่อยวงเดือนเนี่ยมีหลายวิธีอันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะฮะที่เอามาให้ดูเดี๋ยวถ้ามีโอกาสทำใบต่อๆไปผมจะเอาวิธีอีกหนึ่งวิธีมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกหนึ่งวิธีนั้นนะครับก็เป็นถือว่าง่ายนะง่ายกว่านี้ด้วยนะครับง่ายกว่านี้ด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยติดตามดูนะฮะวิธีการเชื่อมค่อยๆทำนะฮะค่อยๆทำบางทีเราเชื่อมไปแล้วมันหลุดอ่ามันหลุดเราก็เอามาตั้งใหม่นะครับตั้งใหม่อ่าการปรับไฟก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งอย่างนะครับที่เราควรฝึกเพราะว่าถ้าเราปรับแรงเกินไปนะเวลาเราเชื่อมไอตัว ไอตัวทองเหลืองเนี่ยมันก็จะหลุดออกนะครับมันไม่ติดนะมันไม่ติดอ่าโดยความที่ ความแรงของไฟมันเป่าไอตัวทองเหลืองไปไปที่อื่นนะครับมันก็ทำให้เม็ดมันติดยากเพราะฉะนั้นการปรับไฟก็ให้ปรับพอดีพอดีไม่ต้องเอาแรงนะครับ เชื่อมปั๊บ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 ค่อยๆเชื่อมนะครับเอาลนให้มันแดงนะลนให้ตัวเม็ดคาร์ไบด์แล้วก็ตัวใบเลื่อยวงเดือนเนี่ยมันแดง แล้วก็เอาไอ้ตัว ลวดทองเหลืองเนี่ยไปเชื่อม ก็แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ใครที่ทำเป็นแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับ อ่า อันนี้ผมก็เพิ่งเพิ่งจะหัดทำครั้งแรกเหมือนกันเนี่ยไอเชื่อมไอเม็ดเนี่ย เพิ่งหัดทำครั้งแรกเหมือนกัน ไม่มี เอ่อ อะไรนะครับที่ไม่เคยหัดครั้งแรกนะทุกอย่างมันต้องมีครั้งแรกเสมอครั้งแรกมันอาจจะไม่สวยงามนะครับครั้งแรกอาจจะไม่สวยงามอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะอ่า ก็ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถเอาความผิดพลาดเนี่ยไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนาใหม่ได้นะ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยกลัวทำแล้วมันผิดพลาดจากงนอย่างนี้มันผิดก็ให้ผิดแม่งไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวเอาความผิดพลาดไปพัฒนาต่อแล้วคุณก็จะเก่งขึ้น แค่นั้นนะ อีกหนึ่งวิธีนะครับอีกหนึ่งวิธีก็ให้เอาเม็ดคาร์ไบด์เนี่ย ก็ให้กลับนะครับกลับใบกลับใบนะ เนี่ยเอาเม็ดคาร์ไบด์มาใส่แบบนี้เลยนะครับ รอยเชื่อมอาจจะยังไม่สวยนะครับอาจจะยังไม่สวยเดี๋ยวต้อง อ่า ดูแบบว่าดูแนวทางเสียก่อนนะ แบบว่าทำ ทำเพื่อหาจุดข้อบกพร่องเสียก่อนเดี๋ยวค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆ นะฮะ ตัวไหนที่ไอตัวทองเหลืองเนี่ยตัวไหนที่มันปูดมันนูนเกินไปนะเชื่อมมันเป็นรอยเชื่อมที่ไม่สวยแล้วก็สามารถเจียแต่งได้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีวิธีการเจียแต่งให้ดู นี่ฮะเอาตัวเม็ดคาร์ไบด์วางเข้าไปนะครับแล้วก็เอาไฟลน ลนให้มันร้อนแล้วก็เชื่อมเข้าไป อันนี้คือวิธีที่สองนะครับวิธีที่สอง เราจะสังเกตเห็นผมกลับใบ กับใบวงเดือนนะไปคนละทาง นี่ฮะ วิธีแบบนี้ไม่ต้องใช้ฐานรอง เราสามารถวางเข้าไป ในตัวใบเลื่อยได้เลย หลังจากที่เชื่อมเสร็จ ใส่ครบทุกตัวอ่าเราก็จะมาเจียแต่งนะครับไอตัว เศษที่มันปูดมันนูนออกมาตามขอบเราก็เอาเจียออกแบบนี้เลยนะฮะ เจียแต่งให้มันเรียบที่สุดนะ เท่าที่มันจะเรียบได้ แต่ไม่ต้องเอาจนกินเนื้อกินจนมันจะหลุดออกเหมือนเดิมนะครับ เอาพอให้มันเรียบๆเฉยๆ หลังจากที่เจียเสร็จ เรียบร้อยแล้ว รอยรอยเชื่อมอาจจะไม่สวย แล้วก็มาเจียแต่งแบบนี้นะครับ มา เดี๋ยวผมจะเอาไปเทสดูว่ามันจะคมมันจะเข้าดีไหม มันจะผ่านไหมนะสำหรับการเชื่อมครั้งแรก การเชื่อมเม็ดคาร์ไบด์ใส่ใบวงเดือนครั้งแรกนะฮะ ตอนนี้กำลังจะประกอบเข้ากับตัว ตัวเครื่องตัดหญ้านะฮะวางประกอบกับเข้าไป เวลาใส่ใส่ให้ดีๆนะครับ ใส่ให้มันลงร่องดีๆ ถ้าไม่ลงร่องนะเวลาเราไปตัดแล้วใบ เครื่องมันจะสั่นนะครับ ผมเอา ไอตัวบล็อกยิงนะครับ เป็นบล็อกไฟฟ้ายิงกระแทกเข้าไปเลย เนี่ยฮะ ง่ายๆยิงแรงๆเลยนะครับ เอาอัดให้มันแน่นเลยนะ เวลาเราไปตัดแล้วเนี่ย มันเป็นความปลอดภัยของเรานะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไม อัดแน่นเกินนะ ผมก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้ามันหลุดหลุดมาโดนขามันไม่คุ้มนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาเทสดูนะครับ เทสให้ท่านผู้ชมได้ดู จะเอามาตัดขอนเป็นขอนไม้ต้นขามนะฮะ ต้นขามที่มีความแข็ง อ่า ก็อันนี้ แมคโครเอาลงหลายวันแล้วนะ ก็เลยจะมาตัดเป็นท่อนเป็นท่อน พอดีของมาถึงนะครับ ก็ได้ลองของใหม่เลยทีเนี้ย มาครับ เริ่มตัด มาดูกันว่ามันจะตัดขาดไหมนะ ใบมันจะคมไหม ไอตัวเม็ดที่เราเชื่อมเข้าไปเนี่ย ผมถือว่าโอเคนะครับ โอเค อ่า ตัด ตัดทีแรกเนี่ย เริ่มตัดก็ถือว่าโอเค กินเนื้อดีนะ กินเนื้อไม้ดี เข้าง่าย แต่ว่า ต้องค่อยๆกัดลงนะ ค่อยๆกัดลง เพราะว่าไอตัวไม้ขามเนี่ย มันโคตรแข็งนะ โคตรแข็งเลย มันใกล้จะแห้งด้วยนะครับ ก็จะ อ่า ความแข็งมันก็ พอสมควร ค่อยๆกินไปทีละนิดนะฮะ เราไม่รีบนะครับ เราไม่รีบ ใช้เครื่องตัดหญ้านี่แหละตัดนะ เพราะว่า เครื่องเลื่อยไม้เราไม่มีนะฮะ ก็เอาแบบนี้เลย เหมือนกับที่ไปตัดยูคานะ ตัดยูคาก็ทำแบบนี้แหละนะ ไอตัวยูคามันก็ เอ่อ ตัดง่ายหน่อยนะครับ ตัดง่ายหน่อย กินเนื้อเร็วนะ ขาดง่าย ส่วนอันนี้นะก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ สำหรับไม้ขาม ท่อนใหญ่ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะไปตัดไม้คูนต้นคูน เจียแต่งออกก่อนนะครับ เอาพวกกิ่งเล็กๆที่ ติดอยู่ตามข้างท่อนไม้นะ ก็ตัดทิ้งออกให้หมดนะครับ กิ่งเล็กๆ เราจะเหลือท่อนใหญ่ๆไว้ อันนี้เป็นต้นคูนเล็กนะครับ ต้นคูนก็ตัดเข้าง่ายนะ สำหรับใบตัวนี้ อันนี้เป็นยายจัน ยายจันทา <laughs> ยายจันทาบ่อยู่ซื่อๆนะครับ มายืนบังกล้องอีก เวลาตัดก็ให้หา แว่น แว่นใสมาใส่ด้วย ป้องกันเศษไม้ เศษที่เราตัดเนี่ยมันกระเด็นเข้าตานะครับ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะ อย่ามักง่าย หาผ้าอะไรคลุมหัวให้เรียบร้อย โดยเฉพาะแว่นเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ ห้ามขาดนะ เวลาเราจะไปออกงานแบบเนี้ย เพราะว่า เพราะว่าทำไม เวลาเราโดนสะเก็ด ไม้แล้วเนี่ย ที่มันตัดแล้วมันกระโดนมาใส่หน้ามาใส่ตา ผม ผมว่ามันไม่คุ้มนะครับ อย่าเอามาเสี่ยงเลยนะ ถ้าจะตัดก็ให้ตัด ให้หาแว่นมาใส่ตัดดีๆ มันจะช่วยป้องกัน safety ตาเราด้วย มาสรุปตัวเม็ดที่ผมเชื่อมเข้าไปรอยเชื่อมอาจไม่สวยแต่ใช้งานได้จริงนะฮะคุณภาพของเม็ดที่ผมสั่งมาถือว่าโอเคดีคมตัดง่ายอ่าคมตัดง่ายนะครับจากใบที่ ไปซื้อมาแล้วตัดได้แป๊บเดียว ตัดได้แป๊บเดียว แล้วไอตัวเม็ดมันหลุดออกหมด เพราะว่าไปซื้อราคาถูกมาอ่าใบนี้นะฮะ ก็เลยซื้อตัวเม็ดมาใส่ใหม่ถือว่าโอเคนะครับผ่านนะผ่านผมต้องบอกว่าผ่านนะครับเพราะว่ามันตัดง่ายแล้วก็คมด้วยนะครับ ว่างๆก็ซื้อมาตัดหลังจากที่ผมไปตัดยูคามาก็ไม่ได้ตัดมาเกือบประมาณสามอาทิตย์แล้ว พอดีสั่งของมาใหม่นะครับเพื่อที่จะมาลองใส่นี่แหละไอเม็ดที่มันหลุดไปเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าใครมี อ่าชุดชุดเชื่อมแก๊ส ก็จัดเลยนะครับจัดเองเลยทำเองเลยก็ได้นะครับ ง่ายๆ หัดเอาผมก็หัดเพิ่งหัดครั้งแรกนี่แหละ เอามาเชื่อมเม็ดใส่เนี่ย คมนะครับคมตัดง่าย ไม่ได้มาโฆษณาขายของขายเม็ดนะครับ เห็นมันดีก็เลยเอามาบอกต่อ
มาดูฟันที่เราเชื่อมเข้าไปนะฮะ นี่ฮะ ยังเหลือครบนะครับ ยังเหลือครบ อย่างสวยเลยนะครับ รอยเชื่อมอาจจะไม่สวยนะครับแต่ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับเนี่ยฮะ คมปิดเลยนะ ตัดต้นมะขามแก่นๆเนี่ยนะครับ ต้นมะขามแก่นๆตัดได้สบายนะฮะคมนะคม เนี่ย ยังเหลือครบทุกฟันนะครับที่เราเชื่อมไป เป็นเม็ดคาร์ไบด์ ที่เชื่อมใส่เข้าไปนะครับยังเหลือทุกฟัน ดีนะครับดีคม แล้วก็ ประหยัดนะครับค่าใช้จ่ายด้วยถ้าหากเราไปซื้อใบใหม่เนี่ย ราคาอย่างดีเลยนะครับรุ่นอย่างดีเลยเนี่ย เจ็ดร้อยขึ้นนะครับเจ็ดร้อยขึ้นแต่ถ้าได้ใบเก่าๆมาถ้าหาก เรานะครับไม่อยากเปลี่ยนใบใหม่ก็ให้ซื้อเม็ดคาร์ไบด์มาเชื่อมใส่เอานะครับ รอยเชื่อมผมเชื่อมเข้าไปอาจจะไม่สวย แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับเอามาใช้งานแล้วนี่ฮะตัดต้นไม้ ตัดต้นคูณนะครับต้นคูณเนี่ยเข้าสบายเลยนะครับ ต้นมะขามท่อนใหญ่ๆนะครับก็เข้าสบายเหมือนกันนะเข้าสบายเหมือนกัน ความคมเนี่ย ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่าน ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัว ฟันใบเลื่อยนะครับเม็ดคาร์ไบด์ฟันใบเลื่อยตัดไม้ หรือจะเอาไปใส่ตัดหญ้าก็ได้นะครับดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะ รอยเชื่อมไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ความคมใช้ได้ โอเคนะครับถือว่าผ่านนะ